โอเคนะครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง ทุกคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของสุขศึกษานะครับ ในบ่ายวันนี้นะครับครูก็จะมาพูดถึงหน่วยการเรียนรู้บทที่สาม นะครับ บทที่สาม นะว่า นะครับว่าเราต้องเรียนเรื่องอะไรนะครับบทที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพเรานะครับสุขภาพร่างกายของเรานะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม นะ อ่ะครูให้ดูสองภาพนี้ก่อนนะครับภาพแรกเนี่ยนักเรียนเห็นเป็นภาพอะไร ภาพแรกภาพแรกเป็นภาพอะไร
กองขยะ
กองขยะแล้วภาพที่สองนะครับ ภาพที่สองเป็นยังไง
ธรรมชาติ
อ่านะครับธรรมชาติ ระหว่างภาพสองภาพนี้ นักเรียน อยาก จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบไหน ระหว่างหนึ่งกับสอง
สอง
สองนะครับ มีใครอยากอยู่แบบนี้ไหมอยู่กับขยะเนี่ย มีไหมครับ มีไหม นะครับ เชื่อว่าหลายคนไม่น่าไม่ไม่น่าจะอยากจะอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น นะ วันนี้นะครับครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะครับว่ามีความสำคัญ กับเรายังไงนะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความสำคัญกับเรายังไงนะครับ เพราะว่า รอบๆตัวเราเนี่ย มันแวดล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยนะครับที่อยู่รอบตัวเรานะครับ โอเคนะหลายคนนะครับไม่ใช่หลายคนหรอกทุกคนนะครับครูเชื่อว่าแต่ชอบภาพที่สองมากกว่านะครับเพราะว่าเห็นแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่าร่มรื่น สบายใจสบายกายนะครับรู้สึกผ่อนคลาย นะครับสมองปลอดโปร่ง นะแต่ถ้าเปรียบเทียบ กับภาพที่หนึ่งแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกกลัวนะครับหรือหดหู่นะครับ เหม็นเน่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมีแต่กองขยะ นะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราอยากมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ยเราต้องช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดนะครับเช่นอะไรที่เราสามารถทำได้นะครับเช่น ไม่ทิ้งขยะบนพื้นถนนนะครับ มีขยะอยู่เนี่ยนะครับสมมติเรากินขนมนะครับซองขนม นะในมือนะครับซอง อ่าซองแบบเนี้ยนะครับซองแบบเนี้ยสมมตินะ เรากินปุ๊บบางคนฉีกฉีกกินเสร็จปุ๊บแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับเอาแค่ขนมเข้าปากแล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับแบบเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับพฤติกรรมที่ดีคือถ้าเรากินเสร็จแล้วนะครับมองซ้ายมองขวา ไม่เจอถังขยะ เก็บเศษขยะใส่กระเป๋าไว้นะครับพอเจอถังขยะแล้วค่อยทิ้ง นะครับเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก ในตัวเองด้วยนะครับ นะถ้าเราถ้าเราทำได้เนี่ยนะครับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะนักเรียนเคยไปที่ไหนบ้างล่ะที่สังเกตว่าสองข้างทางเนี่ยจะมีแต่เศษขยะมีแต่ขยะทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าสังคมไทยเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้แหละนะเปิดกระจกรถได้ปุ๊บโยนทิ้งออกข้างนอกนะไม่สนใจว่ารถข้างหลังจะเป็นยังไงนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าเรายังอยากมีสิ่งแวดล้อมที่ดี กับเราต่อไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับ เรื่องนี้ก็คือเข้าเรื่องแล้วบทที่หนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะครับ สิ่งแวดล้อม หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงสิ่งต่างๆนะครับที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งสิ่งที่มีชีวิต หรือ สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ตามนะครับรวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น นะ สิ่งที่มีชีวิต ก็เช่นอะไร สัตว์ต่างๆนะครับพืช ผัก ต้นไม้ นะครับ อีกต่างๆนานานะครับที่มีชีวิต นะส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับก็จะเป็นพวกสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเช่นตึกอาคาร รถยนต์ นะครับห้างสรรพสินค้า เนี่ยพวกเนี้ยคือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่มีชีวิตแต่ก็คือสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมจะมีอยู่สองอย่างก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าเรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างเงี้ยนะครูเชื่อว่าเราหลายคนเนี่ยจะมีความสุขนะครับเพราะว่าสมองเราเนี่ยมันจะรู้สึกปลอดโปร่งนะครับรู้สึกโล่งนะรู้สึกสบายใจสบายกายอ่ะแต่ถ้าเราอยู่อย่างภาพแรกที่ครูให้ดูอ่ะนะเราจะหดหู่ใจมากเลยนะครับเพราะว่า มันเหม็นเน่าอะไรไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับสิ่งแวดล้อม ของเรานะครับ ใกล้ที่สุดเลย นะคือห้องของนักเรียน นะครับบางคนเนี่ย พ่อแม่แยกห้องให้นอนแล้วนะครับบางคนนอนคนเดียว ข้าวของกองเต็มข้างที่นอนนะครับ อยากกินน้ำ เอื้อมมือไปจับแก้วน้ำขึ้นมากิน อยากกินขนมเอื้อมมือไปจับถุงขนมขึ้นมากินบนที่นอนนะครับอย่างเงี้ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะ ทำอะไรให้มันเป็นระเบียบนะครับเช่น ขนม นะครับมันควรเอาไปทานบนที่นอนไหมนะครับมันไม่ควรนะครับเพราะฉะนั้นการทานขนมเนี่ยควรทานที่ไม่ใช่ที่นอนนะครับเพราะว่าอะไรสมมติว่าเราทานขนมไปแล้วนะครับครูเชื่อว่าขนมแต่ละชิ้นเนี่ยพอกินเสร็จปุ๊บพอเรากัดเนี่ยมันจะมีเศษผงต่างๆนะครับของขนมเนี่ยร่วงลงมานะครับที่ไม่ได้เข้าไปในปากเราเนี่ยมันก็จะหกเต็มที่นอน แล้วพอต่อมาเกิดอะไรขึ้นนะครับมดมานะครับ กลางคืนโดนมดกัดอีกนะเพราะฉะนั้น นะ อาหารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นขนมเนี่ยไม่ควรเอาขึ้นไปทานบนที่นอน นะครับควรจะทาน ที่เป็นกิจลักษณะครับเช่นโต๊ะทานข้าวนะครับหรือว่า พื้นข้างล่างพื้นกระเบื้องเนี่ยนะครับนั่งทานกับพื้นก็ได้ นะครับแต่ที่นอน ก็บอกอยู่แล้วนะครับชื่อมันชื่อที่นอนนะครับเอาไว้นอนเอาไว้พักผ่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ อันนี้คือความหมายของสิ่งแวดล้อม อ่าเรามาดูความสำคัญนะครับ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่มีต่อมนุษย์ นะครับ อันแรกเลยนะครับคือน้ำนะครับ น้ำเนี่ย มนุษย์เนี่ยนะครับจะไม่สามารถขาดน้ำได้เลยนะครับ สังเกตไหมบางคนเนี่ย ต้องถือน้ำนะครับขวด หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยตลอดเวลานะครับ แสดงว่าคนเหล่านี้เขาจะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองมากนะครับร่างกายเนี่ยมันต้องมันต้องการน้ำตลอดนะครับการดื่มน้ำบ่อยๆ จะช่วยให้จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานเป็นปกติมากยิ่งขึ้นนะครับใครดื่มน้ำไม่มากนะครับ สังเกตได้จากอะไรนะครับเวลาเราเข้าห้องน้ำนะครับปัสสาวะ ปัสสาวะเราจะเป็นสีเหลือง นะครับเหลืองเข้มเลยนะครับบางคนเนี่ย คนนั้นแสดงว่าดื่มน้ำไม่มากพอนะครับส่วนคนไหนที่ดื่มน้ำมากพอนะครับปัสสาวะจะเป็นสีขาวนะครับหรือสีใสๆเนี่ย นะครับอันนี้คือคนที่ดื่มน้ำเพียงพอนะเพราะฉะนั้นเราลองสังเกต เกตปัสสาวะเรานะว่าเป็นสีเหลืองหรือว่าเป็นสีใสนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องดูแลตัวเองนะครับ น้ำนอกจากจะใช้ดื่มแล้วนะครับยังใช้ชำระร่างกายอีกนะครับใช้ในการอาบน้ำนะครับล้างจานล้างถ้วย นะครับได้อีกต่างๆนานาเลยรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ นะถ้า เนี่ยอันนี้คือสิ่งสำคัญของ น้ำนะครับ อ่ะสิ่งสำคัญที่สองนะครับคือ ดินนะครับมนุษย์นะครับทุกคนเนี่ยจะต้องอาศัยอยู่บนดินนะไม่มีใครที่สามารถที่จะอาศัยอยู่บนอากาศได้ นะครับ ถ้าอาศัยอยู่บนอากาศเนี่ยส่วนมากก็จะต้องมีแบบสิ่งปลูกสร้างขึ้นไปนะครับถึงจะอาศัยอยู่บน พื้นอากาศได้โอ้หมาเห่าอะไรเนี่ยนะครับ นะเพราะฉะนั้นดินจึงเป็นแหล่งที่สำคัญไม่แพ้น้ำ นะครับ ดินเนี่ย นะนอกจากเราสามารถทำเป็นแหล่งเพาะปลูกนะครับดิน มันก็มีหลายประเภทอีกใช่ไหมดินบางชนิดสามารถเอาไปสร้างอาคารบ้านเรือนได้ นะครับดินบางชนิด สามารถเอาไปทำเป็นปุ๋ย ปลูกต้นไม้ปลูกผักนะครับทำไร่ทำนาทำสวนต่างๆเนี่ยนะครับก็คือต้องใช้ดินในการทำทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นดิน ก็มีความสำคัญต่อมนุษย์เช่นเดียวกันนะครับ อ่าต่อไปอันที่สี่นะครับ ใช้พืชเป็นอาหารและยารักษาโรคนะครับ พืชผักนะครับจะใช้เป็นอาหารนะเราเอามาประกอบอาหารกันนะ พืชง่ายๆเลยนะครับส้มตำเนี่ยนะครับส้มตำเนี่ยก็มาจากพืชนะครับเป็นต้นมะละกอใช่ไหม นะครับหลายคนชอบชอบทานนะครับก็ มันก็เป็นพืชนะครับแล้วก็เอามาประกอบปรุงอาหารปรุงรสไปนะครับให้มีรสชาติที่อร่อยถูกปากคนไทยนะครับ ยานะครับก็เช่นพวกยาสมุนไพรต่างๆครับยาพวกฟ้าทะลายโจร หรือพวกว่านหางจระเข้เนี่ยนะครับก็สามารถนำมาเป็นยารักษาโรคได้ นะครับอันนี้คือความสำคัญของพืชนะ อันสุดท้ายนะครับ ให้สัตว์เป็นอาหารนะครับ สัตว์นะครับ จะเป็นอาหารเราเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับหมู ปลา นะครับ หรือสัตว์อื่นๆอีกต่างๆนานานะครับที่เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสี่อย่างเนี่ยที่สำคัญกับเราเนี่ยนะครับคือหนึ่งคือน้ำนะครับสองดิน สาม พืชนะครับ สี่สัตว์ นะครับ อันนี้คือสิ่ง สำคัญสี่อย่างนะครับที่มนุษย์ จะต้องใช้นะครับจะต้องจะต้องมีนะครับถ้าเราไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย นะครับมนุษย์จะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะครับ ถ้าเราขาดยานะครับมนุษย์ก็อาจจะดำรงชีวิตอยู่ได้แต่อยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าพอเวลาเจ็บป่วยเจ็บไข้มันเนี่ยจะไม่มียาคอยรักษาโรคนะครับเพราะฉะนั้น สี่อย่างเนี้ย จะไม่มีอะไรที่สำคัญน้อยไปกว่ากันเลยนะครับสำคัญหมดทุกอย่างนะครับ นะดังนั้นนะครับถ้าสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย ก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิต นะ เช่นนะครับถ้าพืชตายสัตว์ก็จะไม่มีอาหาร และตายตามไปด้วยนะเพราะว่าสัตว์ไม่มีอาหารกินอ่ะไม่มี วัวนะครับไม่มีหญ้าให้กินนะครับ พอนานๆเข้าวัวทนไม่ไหววัวก็ตายนะครับเมื่อมนุษย์ไม่มีอาหารที่ได้จากพืชและสัตว์นะครับต่อมามนุษย์ก็จะตายนะเพราะว่า พืช นะครับ สัตว์ไปกินพืชนะครับแล้วมนุษย์ก็ไปกินสัตว์อีกทีนึงนะครับถ้าพืชตายนะครับ สัตว์ตาย มนุษย์ก็จะตาย นะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ครูบอกนะครับสำคัญทั้งหมดเลยนะครับน้ำดิน พืช แล้วก็สัตว์ เข้าใจไหม นะครับ อันนี้คือ ความหมายนะครับของสิ่งแวดล้อม นะครับ อ่ะ ใบงานนะครับที่ให้ทำในวันนี้นะครับ คือหน้านี้ มองเห็นไหม นะครับคือหน้าถัดไปอ่ะนะครับ ตอนนี้เราเปิดหน้าหกสิบอยู่ใช่ไหมนักเรียนก็เปิดไปหน้า เป็นหน้าห้าสิบเก้านะครับนักเรียนก็เปิดไปหน้าที่หกสิบ นะ ทำหน้านี้นะครับทำเสร็จแล้วนะให้นักเรียน ส่ง ถ่ายรูปที่เราทำเสร็จอะ ส่งมาในไลน์ครูก็ได้หรือว่าใน Google Form ก็ได้นะครับเดี๋ยวครูจะเข้าไปตรวจงาน นะ สำหรับใครนะครับที่ไม่มี หนังสือนะครับเรียนนะ ให้ทำใส่กระดาษ นะครับให้ทำใส่กระดาษ นะตรงเนี้ยนะครับถ้านักเรียนไม่ไม่วาดภาพนะครับนักเรียนก็เขียนว่ารูปรถนะครับอันนี้ก็เขียนว่าภาพทะเลก็ได้อันนี้ก็เขียนว่าตึกหรืออาคารบ้านเรือนก็ได้นะครับ แบบฝึกหัดหน้านี้นะครับจะอยู่ในเล่มนี้นะ สุขศึกษาและพละศึกษาป .สี่ นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ นะครับจะอยู่ในเล่มนี้นะครับ โอเคนะ นะครับทำหน้านี้หน้าเดียว นะครับ เข้าใจไหม โอเคนะครับใครมีคำถาม นะครับวันนี้ครูก็มีประมาณนี้แหละ นะ
ไม่มีฮะ
ไม่อยากสอนเยอะนะครับสอนเยอะงานก็จะเยอะเดี๋ยวนักเรียนทำงานไม่ทันนะครับ นะเสร็จคาบนี้ปุ๊บยังมีเวลาว่างอีกประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยนะครับนักเรียนสามารถทำได้นะครับครูเชื่อว่านักเรียนทำไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะเพราะใบงานมันเป็นใบงาน ง่ายๆนะครับไม่ยาก นะ โอเคไหม โอเคไหมครับ อ่าใครมีคำถาม ใครมีคำถามครับวันนี้มีไหม นะครับ ถ้าไม่มีคำถามแล้วนะครับวันนี้ครูก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวครูจะส่งรูปใบงาน หน้าที่หกสิบครับ หน้าที่หกสิบ นะเดี๋ยวครูจะพิมพ์เข้าไปในไลน์กลุ่มอีกรอบนึงนะ โอเคนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้ววันนี้ครูก็มีประมาณนี้นะครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับโควิด ยังไม่หายไปจากประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องดูแลตัวเองกันต่อไปนะครับ See you again บ๊ายบายเจอกัน
อ่า